เพื่อนๆ เตรียมตัวอ่านหนังสือกันหรือยัง
อ่านแล้วเราว่าจะเข้าวิศวะอะ
นี่คิดว่าจะเรียนหมออ่ะ
เราก็ว่าเราอยากเข้าเภสัชน่ะ แล้วคอปเตอร์ล่ะ อยากจะเรียนอะไร
เรายังไม่แน่ใจเลย ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรดี
มาเรียนหมอเหมือนกันไหมแม่
ไม่เอาอะ ไม่อยากเรียน เราว่ามันน่าจะยากไป
งั้นเข้าเภสัชกับกิฟไหม
ไม่เอาอะ เราไม่ชอบจำ
แล้วคอปเตอร์ชอบเรียนแบบไหนล่ะ
เราชอบทำแล็บอะ เราว่ามันสนุกดี
งานเทคนิคการแพทย์ไหมแม่น่าสนใจอ่ะแลบช่ำมาก
เทคนิคการแพทย์เหรอ คืออะไรอ่ะ
น้องอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเทคนิคการแพทย์คืออะไร
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
สคริปต์ น้องรู้ไหมครับว่าเทคนิคการแพทย์เนี่ยเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับน้องตั้งแต่ก่อนที่น้องจะคลอดเลยนะ
ยังไงเหรอครับพี่
ก็อย่างตอนที่คุณแม่น้องจะท้องน้องเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจโรคติดเชื้อ พันธุกรรม ระดับน้ำตาลในเลือด จนน้องคลอดออกมาเนี่ยก็ต้องมีการตรวจหมู่เลือดของน้องอีก และพอน้องโตขึ้นเนี่ยนักเทคนิคการแพทย์ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจเลือด ปัสสาวะ อุจจาระ และสารคัดหลั่งต่างๆของน้อง เพื่อช่วยคุณหมอในการวินิจฉัยโรคได้อีกด้วย
โอเค ตามมาค่ะ สำหรับแขนงนี้นะคะ แขนงวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต มันก็จะเกี่ยวข้องกับเทคนิคการแพทย์ของเราในการตรวจหาหมู่เลือดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่เลือด ABO แล้วก็ยังมีหมู่เลือดอีกเยอะเลยนะ เทคนิคพิเศษในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์การบริการโลหิต มันคือการค้นหาสาเหตุกรณีที่ผู้ป่วยเกิดปฏิกิริยาไม่พึงประสงค์ระหว่างการรับเลือดแล้วก็หลังการรับเลือดนะ
เออพี่แล้วเลือดที่บริจาคเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรต่อเหรอครับ
เราก็จะเอามาตรวจหมู่เลือด ตรวจโรคติดเชื้อที่สามารถติดต่อผ่านทางเลือด และสุดท้ายเราก็จะตรวจความเข้ากันได้ของเลือด ก่อนที่เราจะนำเลือดถุงนี้ให้กับผู้ป่วย
แล้วถ้าเกิดว่าน้องนอนหลับไม่เพียงพอ มีโรคประจำตัว หรือว่าเป็นโรคโลหิตจางเนี่ยน้องไม่สามารถที่จะบริจาคเลือดได้นะ แล้วน้องรู้หรือเปล่าว่าโรคโลหิตจางเนี่ยเขาตรวจกันยังไง
ยังไงครับพี่
ไปเดี๋ยวพี่พาไปดู
โหพี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อครับ Hematology หรือโลหิตวิทยาเนี่ยเป็นแขนงที่ศึกษาเกี่ยวกับโรคทางเลือดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะซีดหรือโรคโลหิตจางภาวะเลือดออกง่ายโรคมาลาเรียโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวรวมไปถึงโรคทางเลือดต่างๆอีกมากมายครับ โดยในแขนงโลหิตวิทยาเนี่ยจะศึกษาตั้งแต่ลักษณะอาการของโรคการวินิจฉัยโรคสาเหตุการเกิดโรคการรักษาโรคการติดตามผลการรักษาโรครวมไปถึงการป้องกันไม่ให้เกิดโรคครับเพื่อให้แพทย์เนี่ยสามารถดำเนินการวินิจฉัยและรักษาโรคได้อย่างถูกต้องครับ
อ๋อ
โอ้โหลุง อาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะครับเนี่ย คอเลสเตอรอลสูงมากเลย LDL อีก
ว้าข้าก็พยายามอยู่ แต่ช่วงนี้ดิ ไม่รู้ทำไมเขาชอบแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลย วันนี้ก็เจออีกราย เห็นว่าสอบติดมหาลัยดัง 9,000 กว่าไร่เนี่ยแก้บนไปด้วยไข่ 1,000 ฟอง
เนี่ยลุง น้ำตาลในเลือดก็เริ่มสูงแล้วนะครับ
ข้าก็ไม่รู้ ไม่รู้ทำไมเขาชอบถวายด้วยน้ำแดง หวานเจี๊ยบ
เนี่ยน้องรู้ไหมถ้าเราดื่มน้ำหวานเยอะเกินไปอ่ะจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงนะและทำให้โรคเบาหวานและความดันตามมาเลยนะ แขนงเคมีคลินิกศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการของสารชีวเคมีต่างๆในร่างกายในระดับโมเลกุลทั้งในภาวะปกติและขณะเป็นโรคโดยในขณะเป็นโรคนะครับจะมีสารชีวเคมีสำคัญทางการแพทย์บางอย่างที่สามารถบ่งชี้ถึงความผิดปกติในร่างกายซึ่งสามารถตรวจได้จากในเลือดและสารคัดหลั่งเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยโรคต่างๆได้เช่นโรคเบาหวานหัวใจและไตตับครับ
เออผมอยู่ที่ไหนล่ะครับแล้วพี่มาทำอะไรกันครับ
จากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบัน
ทั้ง PM 2.5 ชาบู หมูกระทะ ปิ้งย่าง
ติดเกม ติดซีรีส์ นอนดึก
สิ่งเหล่านี้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัว
ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคง่ายขึ้น
นอกจากนี้แขนงภูมิคุ้มกันวิทยายังสามารถตรวจโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ เช่น HIV โรคติดเชื้อไวรัส และโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ
น้องๆ มาเร็วมาแขนงจุลทรรศน์ศาสตร์และปรสิตกันค่ะ ที่น้องเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือการตรวจปัสสาวะนะคะ เพื่อดูความผิดปกติของไต และดูโรคนะคะที่สามารถติดเชื้อได้ในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังตรวจดูสารน้ำต่างๆ ในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไขข้อ น้ำไขสันหลังนะคะ และก็น้ำอสุจิด้วยค่ะ การตรวจอุจจาระนะคะ เพื่อดูความผิดปกตินะคะ ในระบบทางเดินอาหาร เช่น ภาวะเลือดออกในระบบทางเดินอาหารค่ะ
โอ้ห้องนี้มีไฟให้เล่นด้วยเขาทำอะไรกันครับเนี่ย
สวัสดีครับน้อง แขนงนี้คือแขนงจุลชีววิทยานะครับ แขนงจุลชีววิทยานะครับ ก็จะศึกษาหลักๆเกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และก็เชื้อไวรัสนั่นเองนะครับ น้องรู้ไหมครับว่าเชื้อที่เรานำมาศึกษาเนี่ยเป็นเชื้อมาจากไหน น้องไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับ เชื้อที่เรานำมาศึกษานะครับก็คือเชื้อที่เราได้มาจากสิ่งส่งตรวจของผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับ เราก็จะนำเชื้อนี้นะครับมาเพาะลงในจานเพาะเชื้อ แล้วก็มาแยกชนิดโดยใช้ไบโอเคมที่น้องถืออยู่ตรงนั้นนะครับ
เป็นไงบ้างคะน้องหลังจากที่ไปทัวร์มาทุกแขนงแล้ว ถ้าน้องชอบการทำงานแบบนี้ ถ้าน้องชอบที่นี่ลองมาเป็นครอบครัวเทคนิคการแพทย์มวลัยลักษณ์กับเราดูไหมคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนว่าควรเรียนที่ไหนดีตัวพี่คงตอบไปว่าอยากเรียนที่นี่ เทคนิคการแพทย์ WU เขาน่ะมีดีสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่เขียวขจีไม่ใช่แค่นั้นเรื่องเรียนเขาก็ไม่แพ้ใครเครื่องมือครบครันความรู้ที่พร้อมจะมอบให้ อาจารย์นั้นเก่งหน้าตาดีและคอยห่วงใยคอยให้คำแนะนำสั่งสอนไม่ว่าจะเป็นอะไร ตลอดเวลาหลายปีที่ได้เปิดมารุ่นพี่ของมากมายมากมีไม่ต้องถามหาสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านกันทุกคราพูดขนาดนี้เชิญชวนสมัครกันเข้ามา